นี่คือ สื่อ สไตล์ยุคน นะครับเป็นปากเป็นเสียงอยู่แล้วผมวันนี้ใช้หัวข้อว่าข่าวยุคน เพราะยุคนก็คือยุคน นะ ถ้าไม่มาเรียกร้องให้ ถ้ามาเรียกร้องให้ประชาชนชาวบ้านเนี่ยคนมองทางการเมืองก็มองต่างกันอยู่แล้วบางคนอยู่ชอบพรรคนี้ชอบพรรคนี้แต่คุณก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแหละคุณก็เป็นประชาชนคนหนึ่งแหละ การที่ผมมาเรียกร้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านแหละ ผมมีภาคภูมิใจมากนะในการเป็นนักข่าวของผมซึ่ง กล้าพูด นะ ซึ่งกล้าพูด แล้วเป็นนักข่าวสไตล์ผมเนี่ย แน่นอนครับจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของนักการเมืองสักเท่าไหร่ นะจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้มีอำนาจสักเท่าไหร่ นะครับก็จะทำให้การ เขาเรียกอะไรล่ะการมีสปอนเซอร์อะไรแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก นะซึ่งผมก็คิดว่าช่างมัน นะ ขอ เป็นตัวเองแบบนี้ ถ้าเป็นนักข่าวแล้วไม่มีคนดูถ้าเป็นนักข่าวแล้ว ไม่มีสปอนเซอร์ ผมก็จะไปเป็นพ่อค้าผมก็ขายแหนม นะผมก็ขายของชุมชนขายของกินของผม นะครับเพราะว่า นี่คือจุดยืนครับ นี่คือจุดยืนผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีนักข่าวคนไหนมีผู้ประกาศข่าวคนไหนเนี่ยพูดแรงแบบนี้เลยแต่ผมไม่ได้พูดเป็นคนพูดหยาบนะครับผมไม่ค่อยชอบพูดหยาบ ผมพูดด้วย อารมณ์ความรู้สึกและก็ความหนักแน่น ในจุดยืน ที่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านนะครับ นะนี่คือสไตล์ของผมอะ โตมาจากเด็กบ้านนอกบ้านยากจน อยู่ตลาดสดมาก่อน นะ มาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนน้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านนะครับของแท้แน่นอนดั้งเดิมโอ้โหสุดยอดความอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับผมไปหามาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ยฮะของแท้จากมันเป็นสูตรเมืองน่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรไม่ใส่มะแขวนหลายคนไม่ชอบมะแขวนนะ กล่องนึงเนี่ยนะครับน้ำหนัก80 กรัมขายแค่เพียง79 บาทเท่านั้นนะครับ ขาย79 บาทนะ80 กรัมเนี่ยสวยๆเลยคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่อง Easy ยุคนเพจ Normal ยุคน Easy New Online นะครับ สอบถามทีมงาน เนี่ยรสชาติจัดจ้านกำลังกินเลยไม่เผ็ดมากนะครับผมย้ำนะเป็นสูตรเมืองน่านสูตรโบราณสูตรจากต้นตระกูลนะครับกล่องละแค่เพียง79 บาทนะครับน้ำหนัก80 กรัมนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคนก็เน้นสินค้าชุมชนช่วยอุดหนุนสนับสนุนชุมชนเป็นทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถูกมากนะครับ ราคาแค่เพียง 79 บาทเท่านั้นกำลังกินกำลังดีเลยนะครับ ก็แพ็กเกจจิ้งชุดนี้นะฮะจะทำเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะนะมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับพกพาไปรับประทานเอาไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นสูตรจากผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะครับ ที่เอามาค้นหาแล้วก็เอามาผลิตแล้วก็เอามานำเสนอกับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าของยุคนของชุมชนนะครับ 79 บาทนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่พิมพ์ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ก็มีกดเข้าไปสอบถามกับทางทีมงานได้เลย หรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความสอบถามหรือคอมเมนต์ลิงก์ไลน์เนี่ยส่งมาได้หมดครับ ชุดละแค่เพียง 79 บาทเท่านั้นครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็จะสั่งซื้อรวมกับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของเราซึ่งขายมาแล้วเนี่ยหลายเดือนนะครับ อย่างปลาสลิดทอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ 1 ชุดมี 4 ตัวนะครับ ตัวกำลังพอดีทานส่งตรงนำเข้ามาจากอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ชุดละแค่เพียง 169 บาทเท่านั้น น้ำหนักก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าถึง 300 กรัมนะครับคุณผู้ชมครับ 4 ตัวเน้นๆ ทอดสดใหม่ส่งถึงคุณผู้ชม มีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามา หรือว่าเข้าไปพูดคุยในลิงก์ไลน์นะครับ จะสั่งซื้อทั้งปลาสลิด แล้วก็น้ำพริกกากหมูพร้อมกันไปเลยเนี่ยนะครับ ก็จะ save ค่าจัดส่งส่งไปทีเดียวเลยครับ มันก็จะเรียบร้อยดีหรือไม่คุณผู้ชมก็อยากกินไส้กรอกไหมฮะอันนี้สูตรของยุคนเลยนะครับ สูตรของยุคนกับทีมงาน 1 ชุด 199 บาท ก็จะมีขนาดตั้งแต่ 8 ถึง 10 ลูก น้ำหนักเน้นๆเลยนะครับ 400 กรัม แต่ว่าไส้กรอกของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ไปเนี่ยเอาไปเวฟเอาไปทอดเอาไปนึ่งกินได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยังดิบอยู่ แต่ถ้าเป็นปลาสลิดก่อนหน้านี้เนี่ยสุกแล้วนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับ หรือว่าในลิงก์ไลน์กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย หรือกล่องข้อความครับเพจ Easy ยุคนเพจ Normal ยุคนเพจ Easy New Online ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ จะสั่งซื้อตั้งแต่น้ำพริกกากหมูใช่ไหมน้ำพริกกากหมู 79 จะมาถึงปลาสลิดทอด 169 ไส้กรอกอีก 199 แล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูแผ่นครับ หมูแผ่นนี่จากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมเนี่ยจะไปเฟ้นหาสินค้าชุมชนตามสถานที่ต่างๆ ที่ดีที่มีคุณภาพเป็นการส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามจุดยืนของสื่อแบบ Easy New Easy ยุคนนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านช่วยเหลือชุมชนนะครับ หมูแผ่นหนัก 100 กรัมราคาแค่เพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับ 99 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนเพจ Normal ยุคนได้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะก็สั่งก็มาเป็นชุดใหญ่เลยก็ได้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ สามารถสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านได้หลายพื้นที่นะครับ ไล่ตั้งแต่น้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านปลาสลิดทอดจากบ่อที่ดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรี มาถึงไส้กรอกสูตรยุคน แล้วก็หมูแผ่นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ